โอ้ย
ถือเลขตั้งสามตัวตรงๆสิบ่ฝันต่องวดอยู่ติแต่เก่า
นั่งลงก่อน
ก็ฝันอยู่ล่ะแต่ว่าแต่ว่าสิตีตัวใด
จักสิแม่นบ่แม่นติ
อ๋อ
แม่นแต่ฝัน
ทั้งอยากเว้า
อันนี้ก็
ว่าเพิ่น
ทั้งบ่อยากเว้า
อันนี้ก็ความฝันนะครับความฝันมันก็
ความฝันนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นเอาเอาของมาให้อยู่เดะ
งวดนี้
แม่นมีแนวแนวเอาหยังมาให้แหม
เอา ค่ะ
แต่ว่าแต่บ่รู้ว่าสิตีว่าจั่งใดแต่ว่างวดว่างหั้นแม่อั่นฝันว่าเขาเจ้าเอาเนื้อวัวใส่จานมาให้เดะนาง
อื
บ่โอ
ใส่จานมา
้ฝันดี
ม
ให้น่ะ
คักเนาะ
เอามาแต่ไสเว้าฟังกันน่ะเลขเก้าศูนย์สามเอามาแต่ไสคือถูกจังๆคักแท้
เลขสามตัว
เอา อั่น แม่ก็เบิ่งนำอันเนี่ยล่ะเบิ่ง
อ๋
เบิ่งประ
YouTube
อ
ประกอบเลขตัวผู้อื่นนำเลขกับของนำเข้ากัน
นั่นล่ะจ้าแม่น แม่นนาง
อืม
มักอยู่แล้ว อั่น แม่มัก อั่น เก้ากับสามน่ะนาง
จ้า
บัดนี้เลยเบิ่งนำเขาเจ้าว่า อั่น ศูนย์มาเด้อร้อยเปอร์เซ็นต์จั่งซี้ข้างบนจั่งซี้นะแม่ก็เลยมักแม่ก็เลยจับใส่นั่นล่ะแม่นที่มักอยู่แล้วนะ
จ้า จับใส่กันเลย สรุปได้หลายปานใดบัดนี้
ได้สามหมื่นนางสามหมื่น
โอ้ยดีใจ
สามหมื่น
สอง
นำเด้อค่ะทั้งมีสองอีก
สามหมื่นสอง
อืมสามหมื่นสอง
ว่ามีพ่วงท้าย
สามหมื่นสองพัน
<laughs> มีพ่วงท้ายความ
ซื้ออั่น
มีพวงค่ะ
บ่อนอันนี้นางซื้อแค่อั่นสามร้อยสามร้อยสิบบาทล่ะ
อืมลงทุนส่ำนั้นได้เงินตั้งสามหมื่นแม่คือเอาเปรียบเพิ่นแท้เอาเงินสามร้อยไปแลกสามหมื่น
กับสองร้อยสิบบาท แม่น อั่นบ่รู้คือกันแม่นางว่าสิซื้อส่ำนั้นเดะ อั่น โอ๊ยบ่ถูก
ลงทุนสามร้อยกว่าบาทได้เงินสามหมื่นเนาะ
สามหมื่นสอง
ป๊าด
สามหมื่นสอง
เอาเงินสามร้อย
อืม
ไปแลกเงินสามหมื่นสองว่าแม่ตาเอาเปรียบเพิ่นให้เนาะ
อั่นมันเป็น
เว้าหยอกซื่อๆเด้อค่ะเว้าหยอกเว้าหยอก
ดวงซื่อดอกล่ะ
เอาเปรียบเจ้ามือคักเตี้ย
มันเป็นเป็นดวงดอกนางมันนั่น
อื ม
สิว่าสิถูกค่าสิถูกเนาะ
จ้า
มันก็เลย อั่นถูกคือว่า
บัดงวดนี้โอ้บักหลามันกวยอูวินหัวผู้
อ่า
บักหลาบักหลาบักหลาอย่าอั่น
เพิ่นเบิ่ง บักหลาเอา
เอา
กวยลูกอยู่ซื่อ
กวยจักหานาทีแหน่ยายขอร้องงวดนี้ฝันว่าจั่งใดผู้ใดเอาของมาให้
ก็มีคนเอาของมาให้แล้วล่ะฝันว่าผู้เฒ่าเดะเอาของมาให้แม่
อืม
อืมเอาหยังมาให้
ผู้เฒ่าของมาให้อีกแล้วเอาเอาอหย่างเนาะครับ
จ้ะ แบบเอาอั่น คือจั่งเอาแบบเอาหมากไม้เอาหยังแหมล่ะมาให้แม่
อื
อ๋อเอา
แหมว่า
มแล้วแม่ตาเขียนเลขไว้บ่ค่ะ
ผลไม้
บ่ได้เขียนไว้นางแต่ว่าแม่ก็บ่ได้ตีว่าอิหยังดอกคือว่าเพิ่นเอามาให้แล้วก็สิมักตัวใดน้อ อั่น นั่นล่ะก็คิดอยู่ตื่นมาแต่แม่มักมื้อนี้แม่ก็มักศูนย์คือเก่า
บ่
เอาใส่จานมาบ่ครับ
เอาใส่จานแหมล่ะ
เอาใส่จาน
อยู่ในหั้นจักแม่นหยังเพิ่นว่าเอามาให้ว่าซั้น
หลายบ่บักไม้หลายบ่
หลายอยู่
บักไม้หลาย
เอาไว้ตีง่ายๆคันหนูตีหนูตีเจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งคัน
หมากไม้เป็นหยังบัดนาง อืม
ฝันเห็นผลไม้ในตำรามีเจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งแค่นั้น
อืม
แต่ว่าบ่รู้แต่ว่าคนเราแต่ละที่ที่คนเราบ่คือกัน
อืมแต่ละคนลัทธิบ่คือกัน
จ้ะแม่นดอกหลาแม่นแม่นอยู่นาง
เนาะเอาหมากไม้ใส่จาน
แม่แม่ใส่จานมาล่ะแม่ก็เลยว่าจานก็เป็นศูนย์เนาะ
อืม
หมากไม้ก็สิเป็นศูนย์คือกันอยู่เดะนาง
บ่ค่ะแม่ตีศูนย์ศูนย์บ่
อืม
แม่บัดมักแม่เด้อมัก อั่นแม่มักเก้าศูนย์นี่ล่ะนางแต่ว่าหลักร้อยแม่มักเก้าอยู่คือเก่าอยู่
เก้าเก้าศูนย์บัดนี้ติ
สิว่าจั่งซั้นล่ะล่ะเพราะว่าหมากมันเป็นอันนั้นแม่ลองอันนั้นเบิ่งมันสิเป็นจั่ง
อื ม
สิสิมาเบิ้นหน้าบ่
ใด
บ่แน่บ่แน่
บ่แน่เนาะเก้ามันหลายมันหลายมันหลายหั้นเนาะ
เพิ่นโอ้ ประโยคนึงคือแม่ว่าผู้เฒ่าเอามาให้
แม่นนาง
ผู้เฒ่าตีเป็นเก้า
ผู้เฒ่าตีเป็นเก้าแล้วใส่จานมาพร้อมแหมนาง
ก็เลยว่าเก้าบัดนี้
อ๋อเป็นเก้าศูนย์
อืมเลยตีเป็นเก้าเก้าศูนย์แม่
จ้ะ
ให้ว่าสิขอเลขสองตัวให้สามตัวเลยบัดนี้
<laughs> ก็ลองเบิ่งว่ามันสินั่นเป็นจั่งใดมันสิคืออั่นนั่นบ่นั่นล่ะ
ใกล้ๆมือก็สิมาถามใหม่เพื่อแม่ได้สามตัวแดงจึ่งๆ
จ้ะห่า แม่นอยู่ล่ะห่าฝันอีกเนาะห่ามีดวงห่ามีดวงต่อต่องวดอีก
คันคันสองตัวแม่ตาก็สิซื้อเก้าศูนย์แม่นบ่ค่ะ
แม่นล่ะ
อืม
ไปซื้อเก้าศูนย์ล่ะนาง
เพิ่นเอามาให้หลายบ่ผลไม้
ให้หลายแม่นางเต็มจานเลยล่ะให้มาให้เต็มจานเลย
อืมฝันดีให้ถ้าเป็นประโยคนึงเขาเจ้าว่าฝันว่าได้ผลไม้นี่จะมีโชค
จ้ะ
ซื้อยังไงก็ถูกถ้าคนมีดวงนอนอยู่ซื่อๆก็มีคนเอามาให้
อืม จ้ะ จ้ะ
ฝันดีฝันดีได้ได้ผลไม้หรือได้กินผลไม้ฝันดีแต่ว่าแม่ตีว่าผู้เฒ่าเอามาให้เลยตีเป็นเก้า
แม่นอยู่ล่ะ แม่นนาง
ผลไม้ใส่นี่ก็เลยตีเป็นเก้าศูนย์เลขสามตัวเลขเก้าเก้าศูนย์
แม่น แม่นแม่คิดจั่งซั้นแหมล่ะจักสิเป็นจั่งใด
ตีง่ายๆส่ำนั้นแม่นบ่ค่ะคันที่ถือก็ถือเอง
จ้ะ จ้ะ
บ่ได้ตีหลายเด้อพี่น้อง
สิ
แม่ตาเลาตีส่ำนี้นะคะ
ลองเสี่ยงเบิ่ง
อันนี้เพิ่นฝันต่องวดฝันว่าผู้เฒ่าเอาผลไม้มาใส่จานมาให้เพิ่นตีเก้าเก้าศูนย์เพิ่นว่าจานก็เป็นศูนย์ผู้เฒ่าก็เป็นเก้าผลไม้ก็เป็นเก้าเพิ่นว่าเก้าเก้าศูนย์เลขสองตัวคือเก้าศูนย์แม่เลาว่าลองเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นบ่ซื้อหลายเด้
ให้ลองเบิ่งเรือเอาอีหลีครับ
<laughs> เอาอีหลีล่ะอั่นล่ะลองเบิ่งทั้งเอาอีหลีล่ะลองเบิ่ง
เอาอีหลีเลยเนาะ เออ <laughs> เอา
<laughs> ลองเบิ่งอีหลี
ใกล้มื้อสิมาตามอีกเพื่อแม่ตาฝัน
<laughs> เอาอีหลีหยอดเบิ่งแต่ว่าอย่าฟ้าวหยอดหลายเนาะ
จ้าแม่นอยู่ล่ะ
โค้งสุดท้ายพุ่นล่ะคันมั่นใจจะค่อยตื้มลงไปเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่นจ้า
อ
อืมื
ม
แม่สิเสี่ยงเบิ่งอีกมื้อแลง
เออ
แม่สิอั่นเสี่ยงเบิ่งอยู่ล่ะ
บ่ต้องร้องหรอกจัดเลย จัดโลดแต่
จ้า
คนมีดวงเป็นหน้าตาเป็นจั่งซี้ตอนนี้เนาะราศีจับยามๆยิ้มดีดี
ว่าอย่าฟ้าวจัดหลายเด้อพี่น้องเด้อ อืมคนมีดวงนะครับเนาะ
อืม
นำตามจนเจอคือว่านะ
อืม
ซอกแซกหาจนพ้อพี่น้องเอ้ย
ฮะถือเลขสามตัวบ่ได้ถือง่ายๆเด้แม่
ลองเบิ่งล่ะ แม่นอยู่
ชีวิตนี้ถือเลขสามตัวดูบ่
อ้าย บ่ถูกจักเที่ยล่ะถูกแต่โดนแล้วเดะแม่ถูกสามตัว
อืม โอ
หลาย้ปีแล้ว
บ่ถ้าถือแต่ว่าสอง
อืมก็อย่า
แม่นบัดเราก็ถูกเดะ
สองตัวนี่ถือ
แต่ว่าแต่ว่า
ล่ะสอง
ประจำบ่แม่
แต่ว่าสองตัวนี่ถือบ่เซาอ๋อ
สามสองตัวถูกดู๋อยู่ล่ะ
อืมสองตัวถือประจำแต่ว่าสามตัวโดนๆเที่ย
แม่น จ้า จ้า
อืม
สองตัวนี้ถูกลางเที่ยก็สองงวดจั่งซี้แหมล่ะถูก
อืมเว้นเทื่อละคราว
ลางเที่ยก็ต่องวดจั่งซี้ล่ะล่ะพอได้ใช้
อืม
พอได้นั่นก็บ่
สามตัวโต๊ดนี่ก็ถือเรียน
บ่กล้าซื้อ
ก็คือว่าเนี่ยมันเฮาก็ธรรมดาทำมาหากินเนาะสิหวังรวยก็บ่ได้แล้วเนาะเฮา
อืมสามตัวโต๊ดก็ถือ
แม่น
ก็หยอดไปนิดๆหน่อยๆคือลงทุนไปแค่สามร้อยได้เงินสามหมื่นนี่ก็คุ้มค่าแล้วเด้
พออั่นเลขออกสามตัวเห็นพ่อว่าเอ้าเจ๊ตาแกถูกว่าซั้นแม่ยังงงอยู่เดะมันแม่นบ่แล่นไปหาเบิ่งแล่น
อืม
บ่เชื่อบ่เชื่อ
ไปหาเบิ่งแล้วบ่เชื่อเลยไปเบิ่งนั่นนำเพิ่นเพิ่นว่าเลยว่าแม่นอีหลีล่ะนาง
อื ดีใจนำเด้อค่ะงวดนี้ให้เอฟ
จ้า
ซี เพิ่งบารมีแม่ตาเด้อหามัน
จ้า สาธุล่ะให้ถูกแหน่
ได้คือว่า เพราะว่าแม่ก็ราศีดีๆเป็นตาให้
เนาะ
เอฟ ซี เพิ่งได้ให้ตามจนเจอลุงเฮงว่าไปนำนำหา
เพิ่น นำหาเลยผู้ใดถือเลขสามตัวอยู่ไส
แม่พาบอกว่าเพิ่นถือเลขสามตัวนี่ข้างบ้านนี่ไปนำหาเพิ่นโลด เอฟ ซี เจ้าล่ะพะนะ
<laughs> ก็เป็นเอื้อยเพิ่นล่ะล่ะเป็นเอื้อย
เพิ่นสิเว้า เพิ่นสิเว้านำบ่ล่ะเป็นหยัง
อืม
น้องกับอ้ายเพิ่น
สิบ่เว้าเพิ่นเป็น เอฟ ซี เจ้าพะนะ นำตัวบัดนี้
<laughs> แม่เบิ่งเบิดแล้วล่ะเบิ่งนำตัวเบิ่งอั่นนนทิยาก็เบิ่งเบิดซุคนนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ลางเที่ยกดคอมเมนต์กดถูกใจจั่งซี้น่ะล่ะเฮ็ดให้อยู่
อืมเอากดให้แหน่กดถูกใจเห็นไหมครับกดให้พ่อใหญ่เฮงนำเด้อ
จ้ากดให้
เห็นโพสต์เมื่อไหร่จ้ะ
ซุคนนั่นล่ะ
กดถูกใจอันกดถูกใจนี่มีกำลังใจกำลังใจตัว
จ้า
แม่ตาแล้วอัธยาศัยดีดีเลขก็บ่แพงนะคะเบิ่งคลิปก็กดคอมเมนต์ให้คือมันโฆษณาก็บ่ข้ามซะได้บุ
<laughs>
นะคะขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันนะคะงวดนี้ก็ขอ เอฟ ซี โชคดีกับแม่ตาขอให้แม่ตาถูกเลขสามตัวคือเก่านะคะ
อ่างวดนี้ก็ตามเมตตาเบิ่งเด้อครับเด้อตามเมตตาเบิ่งนะครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
อ้าว โชคดีโชคมันสวัสดีครับ
โชคโชคมันมา